ของยักษ์ของใหญ่ของยักษ์ของใหญ่พี่น้องพุ่น เดี๋ยวถาเบิ่ง
ข้างเดียวเลยเนาะ
โอ้ขนาด
แขนออก
จังบักสังใหญ่คักห้างนี่เดี๋ยวถาเบิ่งเด้อครับเด้อ
แม่งช่วง
ช่วงท้ายมื้อนี้เฮา
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ็ดหยังหั่น
หนักคักตัว
หนักอยู่บ่ไปเก็บไม้หมอ ไอ้เราเป็นแง่ให้หมอแดงมาครับมื้อนี้ โอ้เฮ็ดโหดขนาดนี้เนี่ย งวดกูงวดห้างนี่
ใส่เบิ่งดูเป็นหยังอยู่ในสอบ
เอาเฮ้บังรู้ไอ้
เด้อเด้อเด้อ
เป็นตัวได้กินไปวะ เอามือ
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้มันยังบ่ตายมันยังบ่ตายโอ้
เอาไปเขียวไม่ตีมันอยู่ไส
โอ้ช็อตเด็ดเลย
มันบ่ทันตาย บ่ทันตายวะ
ช็อตเด็ดเลย
เปิดออกมาแตกมึนรถ
เรียบร้อยดีว่ะมันเป็นหนังเปิดมึงดีๆกันนะ
โอ้ยังหลายโอ้
แมงวันแมงวันแมงวัน
มันยังไตอยู่
โอ้ยังหลายยังหลาย
โอ้ยังมันตายบ่
ทำไมมันยังตาย
ยังบ่เรียบร้อยดีว่าอ้ายเพิ่นว่าจังได๋อ๋อ
เปลี่ยนทางลุงมานี่
เออมองเลยมันนั่น
เอามันหัวลง
อันน้ำใส่จังไงอันไหน
เอาน้ำใส่หม้อหนึ่งก็ได้
เอาไปเกี่ยว
ห่วย
ไม่ยัง
นี่ครับ
โอ้บ่เอา
พาใช่ไหม
พอโปนตัวหัน
โอ้นางมายาครับผม
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
พญามดเต็ม
เอาคีบลงงอนไหม
ฟังกัน
ครับ น่ะมันเหมือนกันมองล่วงครับผม อย่าบวชของมึงบานนี่ <laughs> มีได้ตัวเห็นละ
เอาหนึ่งไหม มึงเด้อ
เอาส้มส้ม
เปิดประตูเปิดนี่เลย
งูนี่เรื่องยังมัน
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บวชจังไหนไอ้เพี่ย
โอ้ยยังไตงมงมอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วโอ้ตายตายตาย
สองตัวเนี่ย
ไม่ใช่ละ
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่
สองตัวตัว
ปุ่นปุ่นโอ้ออกมาแล้ว
ตัวเนี่ย
เอาเมตาเขียว โอ้ยจังบักจังมานี่
โอ้ป้องนี่นี่นี่
โอ้
ออกฟองขาว
ตัว
โอ้โหตัว ยุ่มไหม
ตายไปจังเลย
เออสามเลยบาทนี่
ไปใช้อีกแล้วบัดนี้
มันก็จะขี่ควาย
โอ้ยจังบักสังพี่น้องเอ้ยกินทุกกินยาก
ไอ้
เอา
มันวันขี่ไก่ไว้
ครับ
ของแท้เลย
เอาไม่ต้องพยานครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นยา
อืม อีนี่ตัวหนึงอันนั้นมันแม่นี่
โอ้เมียงวัน
ฮะแมงวันบ่ กดแม่
เดี๋ยว
เอาเด้อมานี่มาลุ้นน้องกันเด้
กดไป เอา เอาบุญครับเอาบุญ โอ้ยมันเรียบบุญแล้ว
ตายไปแล้วบ่
ตายไปแล้วเพื่อโอ้ย
โอ้
ตายไปแล้ว
มันยังไม่ได้ตัว
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ครับเอาเปิดประตูอันนั้นออกอันนี้ออก
ของแท้เลย
เปิดประตูนี่ออก
มันเรียบร้อย
แหมมันนี่
เฮ้ยตาย
ตายมาแล้วตายมาแล้ว
มันถือว่าปานนั้นฟักคุณวะ
มึงดูถ่ายรูปบ่ดูบัดนี้
โอ้แต่นี่ฮอดแจ้งนี่มันสิแก่เบิดบ่นี่ โอ้
นี่
โอ้ผีพี่น้องหั่งต่อโอ
ทั้งตัว เป็นกะละมัง
้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ มึงมารด
วันฟักไว้
เอาจังไดบัดนี้
โอ้ยมันเดเลย
เอาไอ้
แกะ
บัดเนาะแล้วครับพี่น้องนี่
แกะตัวบัดนี้
เนี่ย
จักถาดบุญ
ปานยงบ่ขึ้นครับพูดนะ
1 2 3 4 5
โอ้
ปาดถามในเองครับ เอาเรียบวนหมดเลย
แต่ว่า
เอา
ตาย
เรียบร้อยดี
เอา
ลูกมันก็หลาย
โอ้บ่แม่นหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต่ำกว่า3โลนะห้างนี่แกเอาลูกมานี่นะพี่ เสียดายมาพ่อมันซ่าโพดครับ ออกพรรษาพอดีนำมัน
ก่อนนั้นก็จะเต็มก่อน
จากสั้นนี่1 2 3 4
อะไรปัญหาสมุดกัน
บ่ต้องก็หาทาง
5 ประมาณ6ประมาณ6ครับ
แล้วก็สิถาดหน่อย
อีกส่วนหนึ่งไปล่างอยู่ข้างนอกคุณ
มันแตก
พันเบียร์กำลังแกะอยู่ครับพี่น้องคุณ แกะแล้วง่ายบ่พันเบียร์มื้อนี้
โอ้ยคืออยู่ไปได้แล้วง่ายดอกเด้อนี่
แจ้งบ่
เหยียบพูละ
<laughs>
เหยียบแก้งพูละนี่
โอ้พันเบียร์ว่าเก็บแจ้งว่าซั่นโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่น
โอ้ยเตรียมเบาว่าง่าย
มันหลายดี
เต็มเลยอยู่ทางในนี่พุ่น
เอาเบิดบ่มีทิม แม่เปียงเราเบิด
แม่เป้งก็เอาแม่น แม่จังซี่ก็เอาว่าซั่นพี่น้องนี่หน่วยเหนือเพิ่นสั่งมาแล้วแกงแซ่บว่าซั่นนี่ เอาจัดไปพี่น้องผม
โอ้ไล่มันเนี่ยดูเหลี่ยม
เห็นไหม
บ่ไล่มัน
โอ้ยแหลมเปียเลย
โฟกัสบ่ สุดยอด
เอามันคือเก่าละพี่น้องผมหาอยู่หากินตามกันเยอะครับ เรียนนี่ยังอัน
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวข้างเขามาแดง
ฮะ
เดี๋ยวข้างมันแดง
เรียนข้างมดแดง
มันปวดเลย
โอ้ยตำราใดอาจารย์ใดพาเก่าโน
มัน่มุนตั้งแต่เทวาคุณไอ้
นี่มุน ฮะ
มันมุนตั้งแต่เทวาคุณอ่ะ
พุ่นทางนี้ก็ได้ยุ่งยากขนาดพุ่น
ว่าน่ะบุญ
อยู่ใส่หัวน้ำมันบัดนี้
แต่ว่าบ่บ่ได้ว่าเบิ่งทางมันยัง
ฮะ
ฮะ
หัวน้ำอยู่ทางไหนหัวน้ำ
นึกว่า
หัวน้ำอยู่ในหัวด โอ้ยมีหอดหัวน้ำต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้บ่หน่อยดิ
เอาเรียบร้อยดีพี่น้องผมพากันแกะจนเป็นเมื่อยเป็นอิดนะครับเป็นอิดเป็นหิว นี่ได้ รวมกันแล้วประมาณ2 โลครึ่งครับลูกมันนี่2 โลครึ่ง อันนี้แม่แกแม่กกแม่เข้าแม่ปูมันครับ ได้ประมาณโลครึ่งทอดกรอบๆโอ้แซ่บ อันนี้ไว้ปั้นนี่ ไว้ปั้นส่งซ่าเป็นซ่ากินน้ำห้อนนุ่มทุ่งฝนมักครับนี่ของแซ่บเพิ่น ไว้ให้เพิ่นนี่บ่ต้องไปยุ่งน้ำเพิ่นนั่น แก้ว